ครับบัตรทองนี่เดิม บางคนชินเรียกว่าบัตรสามสิบบาท
ค่ะ
รักษาทุกโรคนะครับซึ่ง
อืม
พัฒนาการมาประมาณสักยี่สิบปีละที่เดิม ประชาชนไทยก็จะมีสิทธิ์เช่นสิทธิ์ข้าราชการ
ค่ะ
สิทธิประกันสังคมและตอนหลังเพื่อให้ครอบคลุมประชาชนทุกคนเนี่ย รัฐบาลสมัยปีสองห้าสี่ห้าก็ออก พรบ หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าที่เรียกว่าบัตรทองตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือดูแลในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยครบวงจร ส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูดูแลรวมถึงสิทธิ์คุ้มครองผู้บริโภคที่จะจะทำเป็นในภาพรวมด้วยครับผม
อืม ค่ะ ช่วงวัยเก่าเล่าเรื่องกับต้นอ้อพัฒทีมาโกมลบวรกุลค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะพูดถึงหลักประกันและสิทธิด้านสุขภาพที่วัยเก่าควรรู้ค่ะ อย่างที่เราเคยได้ยินกันนะคะ แล้วก็คุ้นเคยก็คือสิทธิ์บัตรทองค่ะ หลายท่านไม่รู้นะคะว่าสิทธิ์บัตรทองเนี่ยเราใช้บริการรักษาอะไรได้บ้าง และเราสามารถที่จะเช็คสิทธิ์บัตรทองของเราได้ที่ไหนนะคะ วันนี้มาหาคำตอบกันค่ะ มาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์อภิชาติรอดสม รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
คุณหมอคะพูดถึงเรื่องของสิทธิ์บัตรทองนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าสิทธิ์บัตรทองคืออะไร รักษาอะไรได้บ้างนะคะ ให้คุณหมออธิบายสักนิดนึงค่ะ ว่าบัตรทองเราสามารถใช้สิทธิ์รักษาอะไรได้บ้างคะ
ครับบัตรทองนี่เดิม บางคนชินเรียกว่าบัตรสามสิบบาท
ค่ะ
รักษาทุกโรคนะครับซึ่ง
อืม
พัฒนาการมาประมาณสักยี่สิบปีละที่เดิม ประชาชนไทยก็จะมีสิทธิ์เช่นสิทธิ์ข้าราชการ
ค่ะ
สิทธิประกันสังคมและตอนหลังเพื่อให้ครอบคลุมประชาชนทุกคนเนี่ย รัฐบาลสมัยปีสองห้าสี่ห้าก็ออก พรบ หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าที่เรียกว่าบัตรทองตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือดูแลในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยครบวงจร ส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูดูแลรวมถึงสิทธิ์คุ้มครองผู้บริโภคที่จะจะทำเป็นในภาพรวมด้วยครับผมครับ
อืม ค่ะ อา แสดงว่าคือก็จะรวมทุกการบริการด้านสุขภาพเลยทั้งเรื่องของการคัดกรอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ คัดกรอง
อ่าเรื่องของการตรวจสุขภาพด้วยไหมคะ
ใช่ครับตรวจสุขภาพคัดกรองจนถ้าเป็นโรคก็รักษา
รักษา
ครับรักษาดีขึ้นกลับไปบ้านก็ไปฟื้นฟูสภาพได้ก็อยู่ในสิทธิ์ทั้งหมด
อ่า ค่ะ ก็คือครบเลย
ครับผม
การลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนที่ไหนได้บ้างคะ
ลงเวลาลงทะเบียนจริงๆเดี๋ยวนี้ง่ายมากตั้งแต่ว่าถ้าทำเองเป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปสู่ระบบ ของละแอดไลน์ของสปสช.หรือเว็บไซต์ลงทะเบียนได้หรือไปบอกหน่วยบริการที่ใกล้บ้าน
ค่ะ
จะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่เรียกว่าอนามัยเดิมหรือโรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้าน
ค่ะ
โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลใหญ่ๆที่เราอยู่แล้วเราบอกว่าอยากจะลงทะเบียนเขาจะดูให้ว่าลงที่ไหนจะเหมาะสม และท่านประสงค์จะลงที่ไหนก็ลงได้แต่ถ้าถ้าลงไม่ได้จริงๆก็มีอยู่กฎหมายข้อหนึ่งบอกว่าท่านสามารถเดินทางเข้าไปรับการรักษาก่อน
ค่ะ
รักษาเสร็จเจ้าหน้าที่ดูให้ว่าท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนเจ้าหน้าที่จะดูแลให้
อืม
แล้วก็ลงทะเบียนให้ ตามความเหมาะสมของแต่ละคนเราอยากให้ทุกคนเนี่ยลงทะเบียนครบ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดพลาดจริงไงก็รับรับบริการได้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วถึงจะดำเนินการเรื่องลงทะเบียนให้
ลงทะเบียนภายหลังได้
รวมถึงสามารถจะเปลี่ยน สถานที่ลงทะเบียนได้ไม่อ่าไม่เกินปีละสี่ครั้ง เปลี่ยนปุ๊บเกิดสิทธิ์ทันทีไม่ต้องรอสิบห้าวันเหมือนเมื่อก่อน
โอ้ รวดเร็วทันใจค่ะ
เมื่อก่อนรอสิบห้าวันเดี๋ยวนี้พอผมไปโรงพยาบาลนี้ปรากฏว่าอยาก มั่นใจละจะมาอยู่ที่นี่นานเกินหกเดือน
อืม ค่ะ
มีบ้านเช่ามีอะไรอยู่ก็ขอมาเปลี่ยนสิทธิ์เขาไปถึงแจ้งปุ๊บเขาเปลี่ยนสิทธิ์ให้หรือเข้าไปในระบบเปลี่ยนสิทธิ์ก็ได้ ได้ทันทีแล้วก็ได้สิทธิ์ใหม่ที่ที่ใหม่ได้เลยครับ
อืม อ๋อ ก็คือเราสามารถเข้าถึงสิทธิ์บัตรทองได้ง่าย
อ่า อ่า
สะดวกสบายนะคะ
ได้ง่าย
แล้วก็ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะเพราะตั้งแต่เกิดเลยทุกกลุ่มอายุด้วย
ทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มอายุทุกกลุ่มอายุ
แล้วก็ครอบคลุมการรักษาที่หลากหลายด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีอะไรบ้างคะที่บัตรทองไม่ครอบคลุมการรักษา
ก็จริงๆเหลือไม่มากละ
อืม
ก็เช่นเช่น <laughs> ศัลยกรรมตกแต่ง
อื
ที่ยังถือว่ายังทำเกินความจำเป็น
ม ความสวยความงามนะคะวันนี้ค่ะแบบอยากอยากจมูกโด่งนะคะ
<laughs> เกินความจำเป็น
โหงวเฮ้งไม่ค่อยดี
อ่าหรือหรืออ่าโรคที่ยังอยู่ในภาวะทดลองที่ยังไม่ไม่ไม่แน่ชัดว่าได้รับการรับรองนะครับ
อืม
การเอ่อเปลี่ยนถ่ายอวัยวะบางเรื่องที่ยังไม่ได้การรับรอง
ค่ะ
การไปดูเรื่องภาวะมีบุตรยากซึ่งเป็นการรักษาที่แพงและยังไม่ถือว่าจำเป็นในในในช่วงนี้ ก็ยังยังไม่ไม่คุ้มครองนะครับแล้วก็เป็นยาหรืออะไรที่ยังไม่ได้อยู่ในบัญชียาหลักอย่างนี้เป็นต้นก็ก็ยังถือว่ายังไม่ได้อยู่ในระบบของบัตรทองนะครับ
อื ม อืม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วว่า
ซึ่งมีเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
น้อยมากๆเลยนะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิ์บัตรทองเนี่ยครอบคลุมการรักษา
ที่จำเป็น
ที่จำเป็น
เหมาะสมให้หมดครับ
อ่าแล้วก็อยู่ในทะเบียนการรักษาด้วย
ถ้าโรคยากแม้แต่โรคยากโรครักษาแพงแต่ถ้าจำเป็นแล้วก็เหมาะสมก็ยังมีการให้เฉพาะโรครักษายากอีก
ยังใช้สิทธิ์ได้อยู่
อย่างเช่นโรคที่เกิดจากโรคทาง
ค่ะ
พันธุกรรม
อืม
โรคเมตาบอลิซึมบางอย่างที่เกิดมาแล้วมีพิการแล้วยากอันนี้ก็เรียกว่าโรค ขออนุญาตเป็นพิเศษสำหรับโรครักษาโรคหายาก ซึ่งมีอยู่ไม่กี่โรคนี้เป็นต้นก็ก็สามารถได้หมดท่านสามารถเช็ค
ก็คือโทรหา
สิทธิ์ทั้งหลายกับ
หนึ่งสามสามศูนย์เบอร์นี้
หนึ่งสามสามศูนย์หรือปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่สปสช.ตามเขตทั้งหลายก็ให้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 ความกระจ่างตรงนี้ได้ครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ และอย่างพี่ๆวัยเก่านะคะ บางคนอายุ หกสิบ ปีแล้วนะคะ
หกสิบปี
สามารถใช้สิทธิ์การรักษาอะไรได้บ้างคะ
ได้หมดเหมือนช่วงกลุ่มอายุอื่น
ก็ หกสิบปีก็ยังใช้ได้
นะครับเมื่อยังใช้ได้ต่อไปแล้วก็
ไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบเป็นข้อจำกัดไหมคะ
มีเงื่อนไขว่า ในบางอย่างที่จะให้ส่งเสริมป้องกันเป็นการเฉพาะเนี่ย เขาจะทำเพิ่มเติมให้อย่างเช่นเรื่องฉีดวัคซีน คอตีบาดทะยักเพิ่มวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลเมื่ออายุเกินหกสิบห้านะครับแล้วก็
อ๋อ
เรื่องส่งเสริมป้องกันกับเรื่องไปดู ประเมิน ประเมินว่ากิจวัตรประจำวันเนี่ยท่านใช้ชีวิตได้ดีแค่ไหนยังเดินได้เหมือนคนอื่นไหมหรือเริ่มติดบ้านติดเตียงเขาก็จะมีระบบถ้าจะติดบ้านติดเตียงแล้วก็จะมีระบบดูแลพิเศษเรียกว่าระบบดูแลผู้ที่อยู่ในภาวะ
คัดกรองเลยไหมคะ อ๋อค่ะ
พึ่งพิง ติดบ้านติดเตียงนั้นเจ้าหน้าที่จะประเมินทุกปีว่าท่านท่านจะเริ่มละ เริ่มหลงหลงลืมลืมช่วยตัวเองไม่ได้ก็จะเข้าสู่กระบวนการประเมินแล้วก็เรื่องของประเมินเบาหวานความดันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็เรื่องของฟัน
อืม ค่ะ
ซึ่งสำคัญมากพออายุมากขึ้นต้อง เช็คสุขภาพฟันเป็นระยะ
ค่ะ
ตรวจตรวจเช็คสุขภาพเคลือบฟลูออไรด์
อืม
หรือไม่ก็ใส่ฟันเทียม
ค่ะ
ถ้าฟันเทียมหลงก็ใส่รากฟันเทียมซึ่งมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกในปีนี้สิทธิ์อื่นหายไปที่เคยใช้อยู่
เออ ค่ะ
อย่างเช่นเคยใช้ประกันสังคมแล้ว
อืม
สิทธิประกันสังคมหมดไปก็มาเข้าแจ้งลงทะเบียนเข้าสิทธิบัตรทองได้ หรือบางคนเดิมเคยเป็นสิทธิ์ที่เป็นลูกเป็นข้าราชการ
ค่ะ
หรือพ่อแม่เป็นข้าราชการแล้วอยู่ๆสิทธิข้าราชการหายไปจากการเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้สิทธิบัตรทองต่อ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของสิทธิ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในปีนี้มีสิทธิ์อะไรบ้างคะที่พี่ๆวัยเก่าควรต้องรู้ค่ะ
เช่น ก็ที่กำลังให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็แว่นแว่นสายตา ผู้สูงวัย
ค่ะ
ไปรู้สึกว่าตาต้องไปเช็คอยู่เรื่อยว่ามองอ่านหนังสือไม่ชัดอะไรก็ไปบอกกับหน่วยที่อยู่ใกล้บ้านเขาวัดสายตาเสร็จก็สามารถไป
อ๋อ
ของงบประมาณของกองทุนท้องถิ่น
ค่ะ
ที่ไปอยู่ให้เป็นแว่นสายตาได้ สิทธิประโยชน์ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ผ้าอ้อมนี้ให้กับผู้ใหญ่ คนละสามชิ้นต่อคนต่อวัน ที่ไว้ใช้กับผู้ใหญ่ที่ติดบ้านติดเตียงแล้วก็กลั้นอุจจาระปัสสาวะไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นสิทธิสิทธิใหม่ที่ให้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ให้ต่อเนื่องไป
ให้ฟรีเลย
โดยใช้เงินของงบของกองทุนตำบลที่มีอยู่ได้ครับฟรีสามชิ้นต่อคนต่อวัน
สามชิ้น ค่ะ อืม
ไปตลอดปีนะครับแล้วก็มีทั้งแผ่นเสริมซับแผ่นแผ่นรองซับเสริมให้ด้วยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็พูดถึงเมื่อกี้สิทธิใหม่ก็คือเรื่องของ
รากฟันเทียม
รากฟันเทียม
อืม
ที่ให้คนละสอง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 รากใช่ไหมครับเพื่อจะได้ไปยึด
ค่ะ
ฟันเทียมให้ให้ให้ไม่สั่นคลอน
อา
ก็จะให้ปีนี้จะให้อ่าประมาณ เจ็ดพันสองร้อย รากในปีหกหกนี้นะครับคือ สามพันหกร้อย
ค่ะ
คน ส่วนฟันเทียมพระราชทานก็ให้ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสองพัน คน สองพัน รายที่ทำทั่วประเทศสำหรับคนที่ไม่มีฟันสำหรับบดเคี้ยวอาหารในผู้สูงอายุนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าคนมีสิทธิ์บัตรทองอยู่แล้วเป็นสิทธิ์เดียวเลย
ครับ ครับ
ก็คือสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาได้ตามที่คุณหมอบอกมา
รักษาส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูได้หมดครับผม
อ่าฟื้นฟูด้วยคือครบเลยทุกอย่างเลยนะคะ หรือว่าตรวจสุขภาพได้ด้วยไหมคะ
ได้สิฮะ
ตรวจสุขภาพก็ได้ด้วย
ตรวจว่าประจำปีนี่คือสิ่งที่ที่ให้เลยคัดกรองประจำปี
อ๋อ ค่ะ
ตรวจอ่าตรวจเลือดเบาหวานความดันแล้วสามารถมี มีสิทธิ์อ่าไปตรวจนำเครื่องวัดความดันไปวัดที่บ้านได้ถ้ามีจัดจัดไปให้นะครับรวมถึงอนาคตมีการส่งยาถึงบ้าน
โอ้โฮ ค่ะ อืม
หรือมีหมอปรึกษาทางไกลเรียกว่า telemedicine
ค่ะ
นั่งอยู่ที่บ้านลงทะเบียนว่าจะรักษาเรื่องนี้มีหมอเข้าไปคุย รักษาอยู่บ้านพูดคุยแล้วรู้เรื่องไม่ต้องมาโรงพยาบาลก็ส่งยาให้ทางไปรษณีย์ที่บ้านได้หรือมีระบบขนส่งยาไปให้เรียกว่า telemedicine ซึ่งคุ้มครองทั้งหมด
ค่ะ
รวมถึง มีป้องกันโรคเอดส์ เอช ไอ วี นะครับถุงยางอนามัยที่ทุกกลุ่มวัยหรือแม้แต่ผู้สูงวัยเองบางคนก็ใช้อยู่ก็ไม่เป็นไรก็ไปกดตู้ได้
ค่ะ อืม ก็ให้ได้ฟรีเลย
ตอนนี้กำลังให้ตู้ตู้ถุงยางนะครับสัปดาห์ละสิบชิ้นซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ใหม่
ค่ะ นั่นแบบนี้คือเราถือบัตรทองของเราแล้วเราไปใช้
ครับ บัตรประชาชนนี่แหละฮะ
บัตรประชาชนเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้บัตรทองแล้ว
ใบเดียวไม่ต้องแล้วเพราะบัตรบัตรเหลืองๆบางทีอาจจะไม่ได้มีคนถือติดตัวแล้ว
บางคนอาจจะทำหายไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ
ฮะ ก็ใช้บัตรประชาชนไปแค่แค่บอกเลขบัตร
บัตรประชาชน
เลขบัตรเราสามารถเช็คในแอปเป่าตังได้
อ๋อ เราอยากรู้ว่า
กระเป๋ากระเป๋าสุขภาพในแอปเป่าตัง
เรามีสิทธิ์บัตรทองหรือเปล่า
ใช่ครับ
เช็คในแอป
เข้าไปในแอปเป่าตัง
แอปพลิเคชันเป๋าตัง
เข้าไปดูว่าเราสิทธิ์อะไร
ค่ะ ค่ะ
สามารถ ใส่เลขบัตรประชาชนเข้าไปก็จะรู้เลยว่าเราสิทธิ์บัตรอะไรใช้สิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างมีสถานบริการใกล้บ้านที่ไหนดูในกระเป๋าสุขภาพว่าสามารถใส่ข้อมูลสุขภาพสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเลือดกรุ๊ปอะไร
ค่ะ
แล้วต้องการได้ติดต่อฉุกเฉินที่ใครได้ถ้าเกิดเราเจ็บป่วยไม่สบายคนเปิดมาดูจะรู้ข้อมูลเราว่าเราจะสามารถติดต่อใครได้ถ้าเกิดเจ็บป่วยไม่สบาย
ใส่ข้อมูลได้เลย
ในแอปเป๋าตังครับ
นั่นแบบนี้ถ้าเวลาเราถือบัตรประชาชนไป เราไปใช้บริการอย่างเช่นโรงพยาบาลเอกชนแบบนี้ได้ไหมคะ หรือว่ามันจะมีข้อจำกัดอะไรที่เราจะต้องรู้ไหมคะ
โรงพยาบาลเอกชนถ้าเป็นโรงพยาบาลนี้เข้าร่วมกับสิทธิบัตรทองเราก็ใช้ได้เลย
อืม อื
แต่ถ้าถ้าเป็นเป็นเป็นโรงพยาบาลที่ไม่เข้าร่วมเราก็เป็นเหตุ
ม
ที่จะต้องไปใช้ก็ไปใช้ได้ทางทางทางบัตรทองก็จะไปเคลียร์ได้
อืม ค่ะ
กับเป็นเรื่องของเจ็บป่วยฉุกเฉินครับที่เรียกว่ายูเซป
อืม ค่ะ
เราฉุกเฉินจริงๆไปเกิดเรื่องเกิดอุบัติเหตุหน้าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ไม่ได้เข้าบัตรทองเราเข้ารักษาก่อนได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงแรก
ค่ะ ค่ะ อืม
บัตรทองคุ้มครองให้ก่อน หลังจากนั้นทางทางสำนักงานจะหาหน่วยหน่วยส่งต่อให้ ท่านส่งต่อยังหน่วยที่บัตรทองดูแลก็จะสามารถดูแลการรักษาได้ตลอดแต่เจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกเนี่ย
อ๋อ
ฉุกเฉินเรียกว่า ยู เซป
อื
ยู ยูเซป นะครับ
ม
ยูเซป ก็คือดูแล
แบบฉุกเฉินน่ะค่ะ
เจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเข้าที่ไหนก็ได้ ทุกที่
แล้วเราก็แจ้งสิทธิ์เราด้วย
คุ้มครองหมดแจ้งสิทธิ์
แล้วเดี๋ยวเขาจะเช็คว่าเรามีสิทธิ์การรักษาที่ใช้บัตรทองได้หรือเปล่า
มีมียกเว้นนิดเดียวคือประกันภัยรถ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดมีประกันภัยรถคุ้มครองอยู่เนี่ยต้องใช้สิทธิประกันภัยรถให้หมดก่อน แล้วถึงมาใช้สิทธิบัตรทองต่อมันจะมีระบบประกันภัยรถอยู่นะครับครับผม
อ๋อ มีเงื่อนไขบางอย่างนะคะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ประชาชนต้องควัก
เออ
ตังตัวเองจ่ายในภาษา ทางบัตรทองเรียก extra billing เนี่ยอย่างนี้ถือว่าหน่วยบริการจะเก็บจากผู้ป่วยไม่ได้
ค่ะ คุณหมอคะ และการที่ อ่า ผู้ป่วยไปรับยาตามสถานพยาบาลสามารถเข้าไปรับยาได้ไหมคะ
อ๋อ วันได้ยินโครงการ common common illness ไหมครับ
ค่ะ
ว่าถ้าโรคโรคเหล่านี้สิบหกโรคนะเป็นหวัดธรรมดาปวดเนื้อปวดตัว
อืม
ธรรมดานะครับก็สามารถไปที่ร้านยาที่เข้าโครงการของสปสชนะครับในในสิบหกโรคง่ายๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ไปถึงยืนยันตัวตนว่ามีสิทธิ์เข้าไปปรึกษากับทางเภสัชกรให้คำปรึกษาเสร็จก็จ่ายยาเบื้องต้น
คือเจ็บป่วยแบบว่าที่ไม่ได้ซับซ้อนอ่า
เล็กๆน้อยๆที่ปกติเราไปร้านยาอยู่แล้วเนี่ยก็เอามาใช้สิทธิ์นี้จะได้ไม่ต้องใช้ครับผมครับ
ก็ไปขอใช้บริการได้ ว้าว ต้องบอกว่า
ก็ถือว่า
หลักประกันเพื่อสุขภาพทั่วหน้านี่ครอบคลุมทุกอย่างมากๆเลยนะคะ
แทบจะไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าเรามีสิทธิ์บัตรทองที่ไหน อย่าลืมนะคะ ลองเข้าไปเช็คในแอปพลิเคชันเป๋าตังที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราอยู่แล้ว โดยเข้าไปในหัวข้อว่ากระเป๋าสุขภาพ
ครับ ใช่ครับ
หรือถ้าไม่ใช้ไม่เป็นนะคะ ไม่รู้แอปพลิเคชันมันยุ่งยากมันใช้ไม่เป็นนะคะ โทรไปเลยค่ะ หนึ่งสามสามศูนย์หรือว่าแอดไลน์ไปสอบถามก็ได้
หนึ่งสามสามศูนย์ครับ add ไลน์สปสชได้
สปสช.ด้วยนะคะ
at nhso นะ
อ่า เดี๋ยวเราจะให้ขึ้น ขึ้นให้อยู่ที่หน้าจอเลย
ได้ครับ
แล้วก็เว็บไซต์ด้วยเหมือนกันนะคะสามารถเข้าไปตรวจสอบเข้าไปเช็คได้เลยนะคะ
ได้ครับ
เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ในการรักษาต่างๆที่เราควรจะได้รับด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนายแพทย์อภิชาติ รอดสม รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ค่ะ ที่มาให้ความรู้ดีๆตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ค่ะ คือรายการสูงวัยวาไรตี้ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ผ่านทาง เอ แอล ที วี ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี และคุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาหาเราได้ค่ะ อยากให้รายการสูงวัยวาไรตี้นำเสนอเรื่องราวอะไร กิจกรรมอะไรบ้าง รวมไปถึงถ้าคุณผู้ชมอยากเข้าร่วมกิจกรรมด้วย ก็สามารถติดต่อหาเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage เอ แอล ที วี ช่อง สี่ ค่ะ วันนี้ต้นอ้อและคุณหมอหมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ